มิวอะเมื่อกี้มิวบอกว่ามิวฟังเพลง Better Better แล้วมิวก็นึกขึ้นมาได้นะคะมิวนึกไปถึงตอนหนึ่งในอนิเมะอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นการ
ササラはようその時から目立ってた。
spoil ป่ะนะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากฟัง spoil ก็กดข้ามๆไปนะหรือไม่ก็กดปิดคลิปไปเลยมิวจะพูดค่ะ
例はいろんなやっとんな。
<laughs> มิวอะจะพูดถึงเกนตาโร่คุงเขานะคะจะมีคำพูดประจำตัวอยู่คืออุโซเดสอุโซเดสโยอุโซเดสเกโตโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะแปลว่าอ๋อโกหกครับโกหกครับโกหกครับเนี่ยมันจะเป็นแนวแนวเนี้ยนะคะสำหรับเกนตาโร่คุงแล้วมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งรู้สึกจะพูดถึงเรื่องจอนนี่กันมั้งจอนนี่ก็คือผอสระอีนั่นแหละนะแต่ว่ามิวขอใช้คำศัพท์ส่วนตัวคือจอนนี่นะและทีนี้ลามูด้าคุงอ่ะเขาไม่ชอบลามูด้าคุงอ่ะจะคล้ายๆมิวก็คือไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยแล้วมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งก็คือเป็นฉากตอนที่กำลังนั่งแท็กซี่แล้วจู่ๆเกนตาโร่คุงเขาก็เล่าเรื่องขึ้นมาค่ะโดยเรื่องนั้นนะมีอยู่ว่า
ほんまは。
มีอยู่ค่ำคืนหนึ่งณในภูมิภาคชินจูกุ ได้มีเป็น พนักงานเงินเดือนคนหนึ่ง ที่ต้องทำโอทีและต้องกลับบ้านดึก เขาก็เลยจำเป็นจะต้องนั่งแท็กซี่เพราะว่าในตอนนั้นน่ะรถไฟมันได้หมดขบวนไปแล้ว และด้วยความที่เขาเหนื่อยล้ามากๆในขณะที่เขากำลังนั่งแท็กซี่อยู่ เขาก็เลยผล็อยหลับไปแต่ว่าเขาก็ได้บอกทางกับคนขับรถเอาไว้แล้วแต่เมื่อเขาลืมตามาถึง เขากลับพบว่าตัวเองกำลังอยู่ที่สุสานเขาก็เลยบอกกับคนขับว่ามันไม่ใช่ก็เลยให้ขับต่อไปอีก และพอขับไปอีกรอบนึงเขาก็หลับอีกด้วยความเหนื่อยล้าและพอเขาถูกปลุกขึ้นมาโดยคนขับอีกรอบเขาก็พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ตรงบริเวณสุสานเหมือนเดิมอีกแล้ว เขาก็บอกว่าทำไมถึงมาที่นี่นี่มันไม่ใช่นะ คนขับก็บอกว่าทำไมจะไม่ใช่ล่ะครับก็ผมน่ะ ขับมาตามทางคำบอกของคนที่เป็นเพื่อนนั่งอยู่ข้างคุณนั่นไง แต่ว่า ข้างๆของพนักงานเงินเดือนคนนั้น มันไม่มีใครเลย โซดาเน่ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละค่ะที่เกนทาโร่คงพูดก็แน่นอนค่ะว่าเขาอะทำการจบเรื่องเอาไว้ด้วยคำว่า อุซเดซิโอ โกหกนะครับ ก็เอาจริงนะถ้าเกิดว่ามิวเป็นเพื่อนของเกนทาโร่คุงเนี่ยมิวจะด่ามันเลยนะคะ